สวัสดีครับ จ้าสวัสดีครับ ผม Me Khadiaw ก่อนอื่นต้องกล่าวคำว่า Happy New Year สวัสดีปีใหม่ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาดูผม และสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ศักราชใหม่นะ และผมก็ทำงานวันแรกแล้ววันนี้ผมจะลงคลิปแรกในวันทำงานวันแรก ซึ่งคลิปแรกของปีนี้ก็คือ <laughs> คือเอ่อผมขอยกคำถามของเอ่อน้องน่าจะรุ่นน้องผมนะ คนหนึ่งนะครับ เขาถามว่าในเฟซนะครับว่าตอนช่วงรอขาเทียมเราทำอะไร ผมทำอะไร ช่วงรอขาเทียมก็ง่ายๆเลยครับ ออกกำลัง ไม่ใช่ออกกำลัง อย่าเพิ่งออกกำลัง กายภาพบำบัด โอ้โห แสงมันจ้า ดีละ แสงไฟลงมา <laughs> เออกายภาพบำบัดตามที่นักกายภาพบอก ควบคุมอาหาร ทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ ทำ ทำแบบเนี้ยตลอดเลย เพื่อให้พร้อมรอขาอย่างเดียว คือหนึ่งก่อนนะ คือแผล อ่า กว่าจะได้ใส่ขานี่แผลต้องแห้งสนิทนะครับ สนิทเลยนะ ไม่มีอาการเจ็บ ไม่มีอาการปวด ถึงจะใส่ขาได้นะครับ ถึงจะเริ่มรอขาเบ้าขา เพราะว่ารอเบ้าขานี่มันก็ต้องเอามาพันรัดรอบ อย่างถ้า ถ้า ถ้าตัดหน้าแข้งตัด เอ่อ ที่มันเหลือตอขา ก็อาจจะเอาผ้ามาพันที่โคที่ตอขานะครับ แล้วก็ทาทำหล่อเบ้าอะ หล่อเบ้ามันก็ต้องแน่นนะครับ มัน มัน มันจะนิดนึงจะมีเขาเรียกอะไรแรงกดทับนะครับ ก็จะเขาเรียกอะไรอะ แผลมันต้องหายสนิทจริงๆอะครับ ไม่งั้นเขาไม่ให้หล่อเบ้าหรอก คือไม่ให้ใส่ขาหรอก เพราะว่ามันอาจจะมีอาการปวดอาการเจ็บอะไรเงี้ย ผมว่า เอ่อ แต่ละคนอาจจะรอไม่เท่ากันแผลแห้งไวแห้งช้าก็อยู่ที่การตัดขนาดว่าตัดสูงตัดต่ำแค่ไหนนะครับ แผลมันก็จะคนละอย่างกัน อย่างผมรอ เอ่อ แผลแห้งเนี่ย ครึ่งปีก็คือหกเดือน หลังจากตัดก็หกเดือน ผมก็กายภาพอย่างเดียว รอแผลแห้ง ฝึกนั่งทรงตัว แน่นอนว่าผมตัดสูงนั่งทรงตัวยากนะครับ นั่งลำบาก ฝึกนั่งทรงตัว แล้วก็กายภาพ ค่อยๆกายภาพ ทำเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็พอแผลมันแห้ง ถึงจะเริ่มหล่อเบ้า ทำขาเทียมนะครับ ก็รวมๆใช้เวลาเกือบ แปด เดือนประมาณนะ ประมาณที่ผมจำได้ เพราะว่าผมต้องกลับมาเรียนในเทอมใหม่ ผมตัดปี ห้าเจ็ด แล้วผมรักษาตัวในปี ห้าแปด อ่า ในปี ห้าแปด <laughs> แล้วก็นั่นแหละ อยู่ เอ่อ ผมต้องกลับมาเรียนให้ทัน ห้าเก้า อ่า ในปี ห้าแปด นั้นนะผมรอขาประมาณ หก เดือน รอ รอให้แผลหาย หก เดือน แล้วก็หลังจากนั้นก็พอหล่อเบ้าขาทำอะไรเสร็จก็รออีกประมาณ สามสี่ เดือน เพื่อที่จะได้ขามาแล้วฝึกเดิน ผมก็คิดว่ามันพอดีปีพอดีนะ ก็คือหนึ่งปีอะสามารถเดินได้นะครับ ผมเชื่อว่าหนึ่งปีหลังจากตัดขาน่าจะเดินได้แล้ว ก็คือฝึกใช้ไม้เท้าเดินน่าจะได้แล้วนะครับ เนี่ยคือกรณีที่แบบ เอ่อ ระหว่างตัดขามาเราทำอะไร เราเราใช้ชีวิตยังไงนะ ก็ผมไม่ได้ถ่ายวิถีชีวิตทุกวันให้ให้ให้เพื่อนๆได้ดูนะ เพราะว่าก็ทั่วไปผมไม่ได้ทำอะไรเลย ผมอยู่บ้านนอนออกกำลัง เล่นเกม ฟังเพลง อ่านหนังสือนะครับ ก็คือช่วงนี้ยิ่งยิ่งช่วงนี้โควิดมันกลับมาอีกแล้ว แล้วแรงยิ่งกว่าเดิมผมก็ไม่ได้ไปไหนเลย ปีใหม่ก็ไม่ได้ไป ไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรเลย คือพังหมดเลย <laughs> ก็เดี๋ยวจะเนี่ยทำคลิปอยู่กับบ้านแหละ ผมก็จะถ่ายที่บ้านอย่างเดียวแหละ ก็ประมาณนี้นะครับ ในการเอ่อช่วงเวลาที่เรารอขาเราทำอะไรบ้าง พูดให้มันกระชับที่สุดนะ คลิปมันจะได้ไม่ยาว แต่ว่าได้คำตอบที่ชัดเจนก็คือนั่นแหละครับที่ผมพูดไป แล้ววันนี้วันทำงานวันแรกของผม วันนี้ผมยืน เอ่อมีปัญหาหนึ่งที่ผมเป็นไม่รู้ว่าเพื่อนๆหลายคนเป็นเปล่านะ เวลาผมยืนนานๆ ยืนนานเลยแหละ ยืนชั่วโมงเป็นชั่วโมงอะ่ะเอ่อเลือดมันจะลงไปที่ขาข้างที่ผมยังเหลือนะ แล้วมันจะลงไปอยู่ที่นิ้ว <laughs> แล้วนิ้วมันจะบวมขึ้นมา ผมไม่รู้ว่ามันจะอันตรายในอนาคตเปล่านะครับ แต่อันนี้เอามาเล่าให้ฟังนะว่าผมเป็นแบบนี้นะเอ่ออาการข้างเคียงจากผมไม่เคยยืนนานขนาดนี้แล้วมั้งอ่าอย่างก่อนที่ผมจะไม่มีขาก่อนที่จะตัดขาผมไม่เคยยืนนานขนาดนี้นะ แต่ถ้าเนี่ยเนี่ยพอเราตัดไปแล้วอ่ะเพิ่งเพิ่งเพิ่งสังเกตว่าถ้าเกิดยืน Khadiaw เกินแบบเอ่อครึ่งชั่วโมงขึ้นไปอะครึ่งชั่วโมงแบบยืนอย่างเดียวนะนี่ขนาดใส่ขาด้วยมันจะเออเลือดมันจะลงไปที่นิ้วเท้าแล้วมันก็จะปูดขึ้นมา มันเหมือนโดนมดกัดแต่ไม่คันไม่เจ็บไม่อะไรเลย แค่ว่ามันรู้สึกบวมๆตุยๆอ่ะเพื่อนๆน่าจะนึกออกนะประมาณนั้น ก็นี่พูดให้ฟังนะครับเล่าสู่กันฟัง ส่วนที่ต้องการจะพูดก็พูดไปหมดแล้ว เพื่อนๆมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ถามไว้ได้นะครับ หรือว่าเอ่อมีอะไรแนะนำอยากดูอะไรแนวไหนก็คอมเมนต์บอกได้ ผมก็จะทำคลิปที่ผมผ่านมาทั้งหมดเรื่องราวที่ผมผ่านมา เดี๋ยวอาจจะมีที่เคยเกริ่นไว้แล้วก็คือรถนั่นแหละว่าจะทำแต่ว่าเดี๋ยวให้มันเรียบร้อยก่อน <laughs> คือตอนนี้ไปไหนไม่ได้เลย ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ยังติดตามดูผมอยู่ยังมีคนดูมีคนกดซับให้อยู่ ขอบคุณจริงๆ ผมก็จะทำมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้หายไปไหน ที่หายไปนานเพราะว่าวันหยุดนั่นแหละก็อยู่แต่บ้าน <laughs> ไม่ได้ไปไหนเลย ขอบคุณจริงๆครับ สวัสดีปีใหม่ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตาม Me Khadiaw ไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย